شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับนี่คือรายการของทางธรรมครับพบกับท่านพี่น้องเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ครับ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาครับทางสถานี วิทยุสาย 250 กิโลเมตรแห่งนี้ครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่บนเวทีของมัสยิดอัลอะติ๊กครับต่อหน้าพี่น้องผู้ฟังครับที่มาร่วมงานรวมใจให้หาดใหญ่วิทยาคารของอาจารย์แสงอารีครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่รับฟังอยู่ทางบ้านกับพี่น้องที่อยู่ที่มัสยิดอัลอะติ๊กเนี่ยจะได้รับฟังบรรยากาศสดๆครับที่จะถ่ายทอดสู่พี่น้องผู้ฟังทางบ้าน วันนี้พี่น้องจะติดต่อเข้าสู่รายการนะครับกดหมายเลขโทรศัพท์สองหมายเลขด้วยกันที่จะให้พี่น้องไว้เพื่อที่จะประสานรายการและพี่น้องจะได้ ถามคำถามเข้าสู่รายการได้ครับวันนี้รายการจะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกัน ครับช่วงของสอบทางธรรมสนทนาผมจะคุยกับอาจารย์วิจิตรมาเสน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพี่น้องจะมีคำถามจากทางบ้านส่งมาที่หมายเลขโทรศัพท์085ครับ 0850 999 050ครับ 0850 999 050และหมายเลขหนึ่งครับ086 566 8879ครับ086 566 8879ครับ พี่น้องครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยผมจะขอเปิดมุมมองของทางธรรมที่จะให้ท่านพี่น้องได้รับฟังที่ผมตั้งโจทย์ไว้ว่าทำไมวันอีดจึงมีคนมามาก เป็นเพราะอะไรยังไงครับแต่ก่อนที่จะถึงคำตอบโจทย์นั้นเนี่ยผมขอที่จะแจ้งข่าวให้ทราบถึงการรวมตัวในวันนี้ครับมียอดเงินที่ เข้ามาสู่งานในวันนี้ผมได้รับเงินที่บริจาคผ่านมัสยิดอันวรินะคลองเพชรครับมัสยิดอันวรินะคลองเพชรหรือโรงเรียนสัตว์ถามครับในวันศุกร์ที่ก่อนหน้านี้ ได้รับเงินมาทั้งสิ้น 10,920 บาทครับ 10,920 บาทและพี่น้องที่บริจาคผ่านผมมาครับในนามของผมเนี่ย 38,100 บาท รวมทั้งสิ้นที่ผมรับมาจากมัสยิดอันวรินะคลองเพชรกับบริจาคผ่านผมโดยตรงนั้น 49,020 บาทครับ 49,020 บาทและก็ผมได้ ประสานงานติดต่อเรื่องร้านค้ามาสองร้ ร้านแรกคือร้านของชมรมทุนสงเคราะห์ผู้ประสบภัยครับรับผิดชอบไป 3,000 บาทอีกร้านหนึ่งครับ 2,500 บาทนี่เป็นเรื่องที่ผ่านผมมาแต่ว่ามาถึงตอนนี้นะณเวลานี้ภายในงานวันนี้ครับยอดทั้งหมดทั้งสิ้น 116,727 บาทครับ 116,727 บาทโดยที่ยังไม่รวมยอดของร้านค้าครับยังไม่ได้รวมยอดของร้านค้าก็ทำดีแล้วครับนะครับตามที่ผมพูดไว้ว่าเงินมากน้อยไม่สำคัญเท่ากับหัวใจครับที่เราจะมีให้ในความห่วงใยต่อความเป็นพี่น้องซึ่งกันและกันครับ มันมีปัญหาอยู่นิดนึงที่พี่น้องที่อยู่ที่นี่ที่จะต้องขอความร่วมมือก็คือว่า ครั้งแรกนะครับเราคิดว่าจะมีร้านเพียง 4-5 ร้านก็น่าจะพอเพียงสำหรับคนที่มาเรียนในวันอาทิตย์แต่ปรากฏว่าด้วยกับน้ำใจของพี่น้องเนี่ยครับพอทราบข่าวว่าจะจัดงานให้อาจารย์นั้นก็คนนั้นก็เอาร้านมาคนนี้ก็เอาร้านมามันกลายเป็นร้านที่10 กว่าร้าน10 กว่าร้านแล้วก็มีจำนวนอาหารที่ไม่น้อยเลยทีเดียวจากเวลานั้นที่เริ่มขายอาหารจนกระทั่งถึงเวลานี้หลายร้านเลยนะครับที่มีอาหารคงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ขอความร่วมมือว่าอาหารมื้อเย็นวันนี้ขอเป็นที่นี่นะครับพี่น้องครับอาหารเย็นวันนี้ขอเป็นที่นี่อีกมื้อหนึ่งถ้ามันยังไม่หมดเนี่ยซื้อกลับบ้านเป็นมื้อเช้านะขอความร่วมมือว่าเป็นงานการกุศลพี่น้องซื้ออาหารมื้อนี้ก็ได้กุศลได้ผลบุญจากการที่มีใจให้กับงานศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับนี่เป็นคำขอร้องจากเรา ส่วนถ้าหากว่ายังไงเพื่อไม่ให้มันเหงาอาจจะมีเวทีในรอบหลังมักริบหลังมักริบครับเป็นท่านถึงวิชาเดี๋ยวก็ว่ากันแต่ว่าขอให้เป็นอาหารมื้อค่ำที่นี่วันนี้ก่อนแล้วกันนี่คือรายละเอียดของงานในวันนี้ครับผมได้หมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งที่พี่น้องจะติดต่อเข้าสู่รายการครับ 0850999050 ครับ 0850999050 และก็หมายเลขโทรศัพท์ 0865668879 ครับ 0865668879 ครับนี่ข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงครับพี่น้องครับในวันเสาร์กับอาทิตย์หน้า27 กับ 28 เดือนพฤศจิกายนเนี่ยผมกับทีมงานของคนส่องทางธรรมจะจัดค่ายเน้นย้ำกับมุอัลลัฟครับจัดค่ายผู้ชายชื่อค่ายว่าการเรียนรู้วิถีชีวิตแบบอิสลามเป็นครั้งที่สองครับมีพี่น้องเราที่เข้าค่ายครั้งแรกมานั่งอยู่ด้วยการเรียนรู้วิถีชีวิตแบบอิสลาม จะเน้นย้ำสำหรับมุอัลลัฟครับฝึกหัดเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณของการละหมาดและจะมีการสาธิตอาบน้ำยานาบะให้เห็นคนเป็นๆนะครับสาธิตเรื่องของการอาบน้ำยานาบะบางคนตกม้าตายอาบไม่ถูกไปไม่เป็น จะมีการสาธิตที่ค่ายถ้าใครสนใจครับถ้าอยู่ที่นี่สมัครกับผมได้ที่นี่ แต่ถ้าหากว่าอยู่ทางบ้านนะครับกลับมาที่โทรศัพท์ของผมก็แล้วกันนะครับ 086 899 1113 ครับ 086 899 1113 แต่ผมไม่สะดวกที่จะรับโทรศัพท์ในตอนนี้เพราะนั้นติดต่อกับคุณชุติเดียมานะ การให้หมายเลขโทรศัพท์ทางรายการผู้หนึ่งบางทีมีปัญหาจดไม่ทันครับจดไม่ทันบอกไปก่อนก็รำคาญเอาว่าผมบอกขอบอกตรงนี้ของหมายเลขรายการพี่น้องจดครับกับการที่จะมาสมัครเข้าค่ายการเรียนรู้วิถีชีวิตแบบอิสลาม 27 28 ในวันเสาร์และวันอาทิตย์หน้าครับ 081 ครับเบอร์ของคุณชุติครับ 081 423 1373 ครับ 081 423 1373 แล้วก็ขออาจารย์คุณรถเกตเลขาครับ 081 345 2870 081 345 2870 ครับ ถ้ายังไงพี่น้องจดหมายเลขโทรศัพท์ไม่ทันเนี่ยขอให้ใช้หมายเลขของรายการในวันนี้ที่ผมแจ้งพี่น้องกันครับ 0850 999 050 ครับหรือ 086 566 8879 ครับคำถามแรกมาแล้วแต่ก้มกล้าครับแต่ว่าเดี๋ยวอดใจสักครู่หนึ่งผมขอเปิดมุมมองของทางตรงนี้ว่าทำไมวันอีดคนถึงได้มาเยอะคนมาจากไหนมาทำไม เพราะอะไรถึงมาเยอะเฉพาะในวันอีดเท่านั้น พี่น้องครับ ผมเล่าให้พี่น้องฟังตรงนี้พร้อมกับพี่น้องผู้ฟังทางบ้านนึกภาพก่อนแล้วกัน เช้าเช้าเนี่ยผมจะขี่จักรยานไปมาสู่ที่มัสยิด เส้นทางที่ผมผ่านเนี่ยน่าจะเป็นถนนสายยาฮันนัม มันเป็นเส้นทางที่พี่น้องครับช่วงมักริบเป็นลำบากมากเจาะแจกเจาะแจกทั้งคนทั้งรถ มันลำบากจริงๆกว่าจะไปสวรรค์ของเราได้เนี่ยพี่น้องให้มากเลยสำหรับเส้นทางที่ผมไปมัสยิดเนี่ย แล้วมามักริบมาอิชาเนี่ยลำบากจริงๆเพราะว่าผมขี่จักรยานไปเนี่ยมันเสี่ยงต่ออันตราย ทั้งคนทั้งรถเนี่ยเกะกะรถเต็มหมดเยาวราชมาเยอะและพี่น้องไปดูแถวบ้านผมเยอะกว่าเยาวราช ทีนี้ช่วงที่ผมไปละหมาดซุบฮ์เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาประมาณตี 5เดี๋ยวนี้มันตี 5กว่าๆภาพที่พบเห็นริมทางคืออะไรน้องรู้ไหม ชีวิตของคนกลางคืน ชีวิตของคนกลางคืน ส่วนหนึ่งแม่ค้าที่ขายของตอนกลางคืนโดยเฉพาะก็คือเรื่องของเสื้อผ้าขายเดี่ยวอะไรประมาณนี้ก็เก็บกำลังเก็บร้าน อีกส่วนหนึ่งที่น้องเชื่อไหมว่าตั้งวงดื่ม ยังไม่เคลียร์โต๊ะ ตั้งวงดื่มเหล้ากันเนี่ย ยังคารุ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือชีวิตของคนกลางคืนที่กำลังรวมตัวกันจะกลับเข้าบ้านหรือจะไปไหนต่อก็ไม่รู้แต่ว่า มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นต่อเช้าวันหนึ่งเมื่อไม่นานนี้ครับนะครับ กลุ่มแก๊งมอเตอร์ไซค์ จับกลุ่มกันหน้าร้านเกมร้านเกม ร้านวิดีโอเกม มีแก๊งมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับรถ ไปมาบนถนนเนี่ย เป็นกลุ่มๆผมก็ขี่จักรยานไปใกล้จะถึงทางเข้ามัสยิดแล้วก็มีเสียงสลามดังขึ้น สลามอะลัยกุม ผมเอ๊ะเสียงสลามมาจากไหนแต่คนที่ไปละหมาดด้วยกันก็ไม่ใช่มองไปดูปรากฏว่าเป็นเสียงของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เด็กหนุ่มที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ ผมก็รับสลามด้วยความตกใจ เสร็จแล้วผมก็ขี่จักรยานเลี้ยวเข้าซอยมัสยิด เด็กหนุ่มคนนั้น ขับรถเลยไป แล้วเขาก็ขับกลับมา เขาไม่ได้เลี้ยวเข้ามัสยิด มันทำให้ผมเก็บมาคิดได้ว่า ทำไมเขาถึงให้สลามกับผม ก็เพราะว่าเขาเห็นผมเนี่ยแบบเนี้ยใส่หมวกใส่โต๊ะเขาก็คิดได้ว่าผมเป็นมุสลิม และตัวเขาเองก็เป็นมุสลิมเพราะฉะนั้นเขาจึงให้สลามกับผม แต่ชีวิตของเขาเมื่อคืนนี้ล่ะ เขาทำอะไร เมื่อคืนวานล่ะเขาทำอะไร เมื่อเดือนที่แล้วล่ะเขาทำอะไร ชีวิตกลางคืนเขาอยู่อย่างนี้และชีวิตของกลางวันเขาอยู่ยังไง และทำไมเขาถึงให้สลามกับผมก็เพราะว่าเขารู้ว่าเขาเป็นมุสลิม และเขาก็รู้ว่าผมเป็นมุสลิม แต่เขาไม่ได้เลี้ยวเข้ามาติดไม่ได้ไปละหมาดแล้วเขาไปไหน พี่น้องเห็นไหมว่านี่คือสิ่งที่ผมอยากจะชวนพี่น้องคิด ว่า เขารู้ตัวเขาเองว่าเขาเป็นมุสลิมในช่วงหนึ่งของชีวิต และส่วนอื่นๆในชีวิตของเขาล่ะเขาใช้มันไปกับอะไรเขาหมดมันไปกับอะไร พี่น้องเห็นไหม เห็นไหมว่า ทำไมวันอีดเนี่ย คนถึงได้มากันเยอะ ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่อยากให้เขามาอยากให้เขามา แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เขามาเฉพาะวันอีดแค่เพียงวันเดียว อยากให้เขามาทุกวันทุกวันทุกวันมาอย่างเป็นประจำถามว่าชีวิตของเขาในแต่ละวันเขาไปไหน ทำไมเขาไม่หันหน้าเข้ามามัสยิดทำไมถึงหันหน้าเข้ามามัสยิดแค่เฉพาะวันอีดแค่เพียงวันเดียวอันเนื่องจากว่า เขาก็คิดว่าวันอีดก็เป็นวันของเขาเพราะเขาเป็นมุสลิมเขาก็รู้ว่าวันอีดเป็นวันของเขา เขาจึงได้แวะมามัสยิดในวันอีดนะเขาให้ความสำคัญกับวันอีดเหมือนกับที่เราก็ให้ความสำคัญกับวันอีดแต่วันอื่นๆของเขาล่ะ วันอื่นๆในเดือนที่แล้วในปีที่แล้วในปีของเขาที่ผ่านมา10 ปี 20 ปีอ่ะเขาอยู่ที่ไหนเขาทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นพี่น้องจะเห็นไหมว่าเขามีชีวิตอยู่แค่เพียง ขณะหนึ่งที่เขารู้ว่าเขาเป็นมุสลิม เขามีชีวิตแค่เพียงส่วนหนึ่งที่เขารู้ว่าเขาเป็นมุสลิมเขาให้สลามผมเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นมุสลิมและเขาก็รู้ว่าผมเป็นมุสลิมแค่เพียงเท่านั้นเองหรือ แค่เพียงเท่านั้นเองหรือชีวิตอื่นๆในวันอื่นๆในคืนอื่นๆในเดือนอื่นๆในปีอื่นๆเขาทำอะไรกันอยู่ที่ไหน นี่นะครับคือคำตอบว่าทำไมคนถึงมามัสยิด มาวันอีดกันเยอะแยะเพราะเนื่องจากว่าเขารู้ว่าเขาเป็นมุสลิมและต้องมาวันอีดส่วนวันอื่นๆเนี่ยพี่น้องครับ แสดงว่าเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นมุสลิม เขาไม่รู้ใช่ไหมถ้าเขารู้เขาก็ต้องมามัสยิดถ้าเขารู้เขาก็ต้อง ทำตามนั้นอิบาดะห์ใช่ไหมครับพี่น้องผู้ศาสนานี่คือสิ่งที่ผมฝากไว้ในมุมมองของอาจารย์ว่าเราจะรู้ชีวิตตัวเราเองว่าเป็นมุสลิมแค่เพียงขณะหนึ่งเท่านั้นเองหรือ จะไม่ใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบกับความเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ให้ผมจริงจังกับชีวิตทั้งชีวิตหรือพี่น้องรู้ไหมว่ายิวมันพูดว่าอะไร จากลักษณะเช่นนี้พี่น้องรู้ไหมว่ายิวมันพูดอะไรยิวมันบอกว่าถ้าหากว่ามุสลิมเนี่ย ถ้าหากว่ามุสลิมเนี่ยมาละหมาดซุบฮ์ เหมือนกับที่มุสลิมมาละหมาดวันอีดแล้วก็มันยอมแพ้ มันจะยอมแพ้ถ้าหากว่ามุสลิมเนี่ยมาละหมาดซุบฮ์เหมือนกับที่มาละหมาดในวันอีดแล้วก็ยิวบอกมันก็จะยอมแพ้เพราะมันสู้พลังของมุสลิมไม่ได้หรอกแต่นี่เรามารวมตัวกันเป็นพลังของอิสลามแค่เพียงวันอีดแค่วันเดียวยิวมันยิ้ม ยิวมันยิ้ม มันถือว่ามุสลิมไม่มีอะไรเลยนอน ไม่ตื่น ไม่เชื่อฟังไม่เคารพในคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่ผมฝากกับท่านพี่น้องไว้ตรงนี้ครับเชิญอาจารย์นี้ครับช่วงของการสนทนาที่ผมจะได้คุยกับอาจารย์วิทยาเดี๋ยวพี่น้องมีคำถามส่งขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับและพี่น้องทางบ้านครับผมย้ำเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านอีกครั้งหนึ่งที่จะโทรศัพท์เข้าสู่รายการในวันนี้ครับ เขาให้หมายเลขเพิ่มมาอีกรายการอีกหมายเลขหนึ่งย้ำหมายเลขเดิม085 0850ครับ0850 999 050ครับ0850 999 050แล้วก็086 566 8879ครับ086 566 8879เขาให้มาอีกเบอร์นะครับ084 645 1222 084 645 1222ครับจากนี้นะครับนำพี่น้องเข้าสู่ คำถามทางบ้านมาเยอะเลยครับพี่ครับ ส่องทางธรรมสนทนาเข้ากับอาจารย์มาเสนอาจารย์ครับ